สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนมาพบกับพ่อกันนาตาลีพี่น้องยามแรกนั่งที่พักกินน้ำอยู่พี่น้องไปไปกันเลยพี่น้อง สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคน นั่งสิไปโหดพักพี่น้องมันนี้นะไปไปกันเลย พี่ได้ชวนพักนางพี่น้อง นั่งจะมาโหดพัก
มามืดแท้
เพื่อไปน้ำหาผัวกลับมา ผัว ผัวติดผู้ <laughs> ผัวติดผู้สาว <laughs> ยางแห้งไปเลยพี่น้องเอ้ยท้องกันได้ ท้องแก่เลย โน้มเอา
อืม
เจ้าสิปลาลาดเจ้าพี่น้องลงหวยลงห้อง อ้าวก้มบ่ได้พี่นี่นะมานี่นะ ก้มบ่ได้พี่น้อง ห้าท้อง ท้องใหญ่ก้มบ่ได้พี่น้อง
อืม
บ่ได้บ่ได้หด
ไปเก็บเอาบัดนี้
เก็บเอาหดบ่ได้เพราะมันก้มบ่ได้ท้องใหญ่ อ้าว
ตายคำ
อืม
เออ
มองทางมองคือ นั่งรถไปมา
เก็บผักบัดนี้ เก็บผักเก็บผัก
เก็บผักก่อนพี่น้อง
<laughs>
ก้มบ่ได้ ค่ำแล้วค่ำมืดปืดตาเลย เก็บผักก่อน มือกล้องแจ้งอยู่บ่ เด็กในท้องก็อยากกินผัก
อืม
มันจะเป็นผู้หญิงอยู่หัวตื่นหัวตื่น เก็บผักก่อนพี่น้อง ที่กระปุ่นกบ โอ้ยจะได้หดผักตื่นได้คนนี้นะ หดผัก ตื่นน้องเอ้ยทำเลย ที่นี่มันมาพันท ลูกผัวก็บ่อยู่ มานำให้นางมีท้องมีพุงแล้วก็หนีปานางผัวก็ได้ ไปหาผู้ใหม่เฉยลืมลืมนางลืมผู้ขาลืมผัวก็เลยพี่น้อง นางก็เลย พายท้องจังจะจังจะผู้เดียว พายท้องจังจะจังจะเดียวแล้ว ผู้ก็ ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย แม่นยังพอมาเวียนอยู่มากับพ่อมานี่เฮงกูค่ำเฮงมืดนี่ ไปเก็บมาผู้คนปะ
เก็บผัก เก็บผัก
เก็บผักเก็บหญ้าพี่น้อง ก้มยากท้องพี่น้องเอ้ยก้มบ่ได้ เอา เอาไว้ให้แน่ ดังไฟมาเร็ว พักเขาบุยกูว่าโหดเลย โอ้ยคันเด้ มืดปุบมืดโป่ง
มืดแล้ว
กูอยากมาพูดบนเก่ากูเลย อันนี้นะข้างหมักแตงนี่พี่น้อง โอ้ไม่ข้างหมักทั่วดิ ข้างหมักทั่ว ห่วยเมื่อเนาะพี่น้องมันคำเลยป้ามเว้นวงเห็นเทือง เมื่อ เมื่อเมื่อซาน ได้มาเด้ พี่น้อง คลิปนี้จบที่นี่ก่อนเนาะขนาด